อ๋อจำได้ค่ะ มีนัดค่ะ ได้เรามีนัดกันเดี๋ยวเจอกันที่ทองหล่อนะคะ โอเค ค่ะกำลังไปค่ะกำลังไป โอเคค่ะ
วันนี้ฉันมีนัดกับลูกค้าปิดยอด หกร้อย ล้าน ฉันต้องทำให้ได้ นัดนี้สำคัญมาก
โอ้ยทันไหมเนี่ย โอ้ย อะไรอะ ไม่ทันแน่เลยอะจอดตรงนี้แหละ
อโศก สถานีต่อไป สถานีสุขุมวิท ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป บี ที เอส ได้ที่สถานีนี้ สุขุมวิท
ค่ะฮัลโหลค่ะลูกค้ากำลังไปนะคะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สุขุมวิท Station.
อะไรนะคะ
Please mind the gap between train and platform.
ไม่รอแล้ว นะคะ